สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MantraVerse นะคะ ช่องนี้อาจารย์ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นพื้นที่แห่งความสงบ การภาวนาและการฝึกจิต ให้กลับมาเชื่อมโยงกับสภาวะภายในของเราค่ะ เนื้อหาในช่องก็จะประกอบไปด้วยบทสวด บทบูชา และเสียงดนตรีแห่งการภาวนา บทเพลงที่นำเสนอจะเป็นบทเพลงบูชามหาเทพ เช่น พระศิวะ พระแม่อุมา พระพิฆเนศ พระตรีมูรติ หรือรวมถึงพระโพธิสัตว์ โดยการจัดทำขึ้นมาครั้งนี้เพื่อเป็นสื่อในการภาวนา และปรับฐานจิตใจของเราให้อยู่ในสภาวะที่สงบและตั้งมั่น ในช่องนี้นะคะ จะได้อธิบายถึงการทำกรรมฐานในแต่ละกองในรูปแบบที่เข้าใจง่าย รวมถึงการแนะนำการปฏิบัติ เช่น กสิณ การทำกสิณไฟ กสิณแสง รวมถึงการฝึกมโนยิทธิด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ อาจารย์ก็จะค่อยๆ ทยอยนำเสนอในรูปแบบที่มีคุณภาพ เพื่อให้ผู้ฟังทุกท่านสามารถฝึกได้เองที่บ้าน และก็ฝึกได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย การฝึกสมาธิไม่ได้เป็นเพียงการทำให้จิตใจของเราสงบเท่านั้น แต่เป็นรากฐานของพลังภายในจิตของเราค่ะ การสะสมกำลังจิต กำลังใจและความมั่นคงทางอารมณ์ โดยเฉพาะในยุคสมัยปัจจุบันที่มีกระแสลบมากมาย มีความเร่งรีบและความวุ่นวาย กระแสวัตถุนิยม ซึ่งจะมีผลต่อสภาพจิตใจ ความเข้มแข็งทางจิตใจของเราอย่างมาก และดิฉันหวังว่าเนื้อหาในช่องนี้นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยประคับประคองสภาวะจิตของทุกท่าน ให้ได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ให้ได้กลับมาอยู่ภายใน ฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง และค่อยๆ เข้าถึงพลังภายในของตนเอง หากท่านใดกำลังมองหาช่องทางการฝึกสมาธิ การภาวนาและบทเพลงแห่งความสงบ ขอเชิญติดตามที่ช่องนี้ได้เลยค่ะ และเราจะร่วมเดินทางไปบนเส้นทางแห่งการฝึกจิตไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เวลา และขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบ ความศรัทธา และพลังใจที่เหมาะกับตนเอง สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato.